เอ่อตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ พอดีมาแวะหาพี่ตีเล็กครับพี่ตีเล็ก
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้อากาศพิจิตรเนี่ยก็หนาวเหมือนกับทุกๆพื้นที่ในประเทศนะครับพี่ตีเล็กก็เลยจะพาไปดูนาข้าวที่บ้านนะครับ ว่ามีโรคมีอะไรระบาดหรือเปล่า
โอเคพี่
ไกลไหม
ไม่ไกลครับ
เป็นนาของ
นาพ่อตา
ครับ
<laughs> ผมไปบอกเขาแล้วว่ามีเมียแล้ว
<laughs> โอเค
<laughs> เอาโอเคพี่เดี๋ยวพาไปครับ
โอเคครับไป ครับอ่ะแห้งชามน้ำชามเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ถึงแปลงข้าวสักทีเนี่ย
มันต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่ <laughs> เอาให้อิ่มก่อน
จะ จะสิบเอ็ดโมงแล้วแดดเจี้ยงเลยเนี่ยจะไปดูนาเนี่ย
เดี๋ยว ไปเป็นลมกลางนาพี่ <laughs> โอเคไปไปต่อ
<laughs> ครับก็เช้าก็แวะกินที่นี่ครับบะหมี่ลิ้นชัก
เป็นไงอร่อยไหมพี่
ก็โอเคนะครับกินได้อยู่ได้อยู่แต่ทำไมเขาชื่อบะหมี่ลิ้นชักอ่ะ
ก็หลังจากเขาตีบะหมี่แล้วเนี่ยผมเห็นเคล็ดลับเขาเอาบะหมี่ไว้ในลิ้นชักเสร็จแล้วเขาก็เอาผ้าคลุมเพราะบะหมี่เป็นบะหมี่สดไงพี่
อ๋อเป็นบะหมี่ทำเอง
ใช่บะหมี่ทำเองครับ
อันนี้คือของขึ้นชื่อของตะพานหิน
มาต้องมาลองนะใครที่ผ่านตะพานหินบะหมี่ลิ้นชักครับ
search Google ได้เลยเนาะ
search Google ได้เลยครับร้านนี้ดังอยู่ครับ
ขึ้นบะหมี่ลิ้นชักใช่ใช่นะครับ
อิ่มเลยครับ
ครับเราจะไปแปลงยัง
อ๋อยังพี่เดี๋ยวไปเอาของฝากญาติก่อนพี่
โอ้เวรกรรมกูบ่ายหนึ่งแน่เลยดูแปลงเนี่ยโอเคครับไป
<laughs> มันร้อนพี่มันร้อน
จะกี่โมงก็กี่โมงสตาร์ทเครื่องติดแอร์ดีครับพี่
ใช่ โอเคครับ
ครับโอเค
อ่ะพี่มาถึงนาแล้วพี่ไป
อันนี้เหรอนาพ่อตาคุณอ่ะ
ไม่ใช่
โหดูแค่ดูไกลๆก็รู้แล้วว่าโอ้โหไม่ได้ดูแลอะไรเลย
นะ นาพ่อตาผมไม่เป็นไร
อ๋ออ้าวแล้วนี่แปลงของใครดูเหมือนมันเป็นโรคลาโรคอะไรบางโรคเลยอ่ะ
ผม อันนี้ก็เป็นแปลงแถวแถวบ้านนี่แหละเดี๋ยวรู้จักอยู่เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ
จ้ะ อ่ะ
โอเค
และช่วงนี้อากาศทางพิจิตรเป็นไงบ้างเนี่ย
หนาวพี่กลางคืนนี่อยู่ประมาณสิบสามสิบสี่องศาเช้ามาน้ำค้างแรงมาก
อ่า
ครับกว่าน้ำค้างจะหมดก็นู่นแหละประมาณสักสิบโมงเก้าโมงสิบโมงอ่ะ
ครับ
ครับเนี่ยพี่อันนี้ข้าวกำลังออกมันน่าจะมีข้าวปนข้าวดีดนะเนี่ยดูแล้วอ่ะ
อ่าใช่
ครับแต่แปลงนี้ปัญหาคือที่เจอก็คือใบจุดเนี่ยน้ำค้างแรงนะอากาศกลางคืนหนาวหนาวใบจุดระบาดค่อนข้างเยอะเลยพี่รวงเป็นเริ่มเป็นเมล็ดด่างแล้วแต่อาการใบจุดเนี่ยที่ที่ที่ใบเนี่ยพี่ดู
โอ้อาการลักษณะก็จะเป็นใบสีน้ำตาล
ครับเป็นจุดจุดที่ใบใช่
จุดจุดจุด นะ
เป็นค่อนข้างเยอะนะแปลงเนี้ย
แต่โดยปกติแล้วจริงๆมันก็เริ่มเป็นตั้งแต่เล็กอ่ะใช่ไหมตั้งแต่ข้าวประมาณเดือนนึงก็เป็น
จริงๆแปลงข้าวเดือนนึงก็เป็นพี่อะมาดู แปลงนี้ก็มีอาการเป็นใบจุดเหมือนกัน แต่ยังไม่เยอะเท่าแปลงเมื่อกี้ ปีนี้ใบไหม้กลับน้อยกว่า ระบาดน้อยกว่า ใบจุดเยอะกว่าครับ ถ้ามันเป็นช่วงจังหวะข้าวเดือนหนึ่งอ่ะ มันก็จะเป็นอาการเป็นใบจุดเนาะ ใบจุดแล้วก็มันก็จะไม่สมบูรณ์อ่ะ
อืม อืม
อ่า ถึงถึงมันจะไม่ได้ออกอาการมากแต่ข้าวมันจะเติบโตช้า ข้าวเป็นใบจุดปุ๊บเนี่ยการสังเคราะห์แสงก็จะไม่ดีแล้ว
ครับ
แต่ถ้ากรณีที่มันเป็นช่วงข้าวออกรวง เดี๋ยวพี่พี่ตามมา มาดูข้าวออกรวงดีกว่า ถ้ามันเป็นช่วงข้าวออกรวงเนี่ย มันจะเห็นชัดเลยว่า นอกจากเป็นใบจุดที่ใบแล้วครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นใบจุดที่ใบเยอะๆเนี่ย มันจะมีอาการเมล็ดด่างร่วมด้วยเนี่ยพี่เห็นไหม ข้าวจะเป็นเมล็ดด่างชัดเจนเลยครับ
อืม อืม
ตอนนี้ถ้าเรายิ่งไม่ได้สนใจตั้งแต่เล็กๆเนี่ย มาออกอาการตอนโตเนี่ย มันไม่หายครับเมล็ดด่างเนี่ย
อืม
ฉีดเราต้องฉีดสารป้องกันเนาะเพื่อไม่ให้มันเป็นเพิ่ม ส่วนที่มันเป็นใบแบบนี้แล้วเนี่ยมันมันไม่หายแล้วครับ ถ้าเกิดข้าวเราจากใบเขียวๆแล้วมันมีใบจุดนะครับ เริ่มมีใบจุดเนี่ย ควรจะต้องอ่าหาสารมาป้องกันละไม่ให้มันลามไปไปเยอะจนทั่วแปลง
ต้องบอกก่อนนะครับว่าโรคนี้เป็นโรครานะครับ เราเรียกว่าโรคใบจุดหรือโรคใบจุดสีน้ำตาล เกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าไบโพลาริสนะครับ แต่ว่าเรียกให้มันง่ายๆว่าไบโพล่าแล้วกันนะครับ แล้วก็โรคนี้มันเกิดช่วงที่มีความชื้นสูงๆ เพราะเชื้อราเนี่ยเราอย่างที่เรารู้อะความชื้นเป็นองค์ประกอบแล้วก็ไปได้ด้วยสปอร์ของลม
อืม อืม
แล้วอย่างที่ตีเล็กเวลาที่เราใช้สารเคมีเนี่ยพี่ตีเล็กแนะนำคนที่ใช้อะให้เขาใช้สารเคมีตัวไหนในการป้องกันและกำจัดโรคใบจุดเนี้ย
สารเคมีที่กำจัดโรคใบจุดมันมีหลากหลายตัวพี่
ครับ
สมัยก่อนเลยอ่ะ เดิมๆที่อ่าเราก็จะใช้พวกคาร์เบนดาซิม
อืม
แมนโคเซป
ครับ
แต่พักหลังๆมามันมียาที่ขึ้นทะเบียนได้ใหม่ หรือ
อืม
หรือเป็นยาที่ใหม่กว่าดีกว่า ก็อาจจะเป็นพวกเฮกซะโคนาโซน
อืม
ครับอ่าหรือขยับขึ้นไปอีกก็เป็นกลุ่มพวกไอโซโคไทโอเลน
เราแยกกันไหมระหว่างข้าวเล็กกับข้าวโตเวลาที่เราจะใช้
ส่วนมากแนะนำอ่ะข้าวข้าวเล็กผมก็จะจับไอโซโคไทโอเลน
อืม
หรือจะเป็นอ่ากลุ่มเฮกซะโคนาโซน แต่พอข้าวเริ่มตั้งท้องออกรวงอะไรเงี้ย ก็จะเป็นกลุ่มสารที่เป็นพวกไดฟีโนโคนาโซน บวกกับโปรพิโคนาโซน
เอ๊ะ ชื่อคุณคุณหู
<laughs> ถ้าไม่รู้จักก็สาร <laughs> เสียงไม่ค่อยออกพี่
<laughs> โอเคนะโดยโดยจรรยาบรรณแล้วเราจะไม่บอกชื่อสินค้านะครับ
<laughs> เออ เนาะ
ยกเว้นเขาจะมาซื้อโฆษณาเรา
บอก
นะครับ
บอกเป็นชื่อสามัญดีกว่าพี่เพราะว่าสารไดฟีโนโคนาโซนกับโปรฟิโคนาโซนเนี่ย
อ่าอ่า
ซึ่งตอนนี้มันมีหลากหลายบริษัทให้เลือกใช้
อ่าและนอกจากไอตัวสารเคมีที่พี่ติเล็กพูดถึงจะสามารถป้องกันและกำจัดโรคใบจุดได้แล้ว สารเคมีพวกนี้นะครับ
ใช่
มันสามารถกำจัดโรคเชื้อราได้เกือบทุกชนิดที่ลงนาข้าว
ใช่กลุ่มกาบใบแห้ง
นะครับ ใบจุดใบไหม้ฉีดครั้งเดียวสามารถป้องกันได้
ใช่ครับ แต่ถ้าใบไหม้รุนแรง อ่ามีอาการใบไหม้รุนแรงเริ่มด้วยร่วมด้วย หรือจะเป็นอ่ากลุ่มพวกอ่าเน่าคอรวง ก็จะต้องบวกกลุ่มอีกสารหนึ่งก็คืออาจจะเป็นไตไซคาโซนอีกตัวหนึ่ง
อืมอืม
คือคลิปนี้พี่เคยทำไปแล้วผมผมเคยดูอยู่ครับ
เคยทำแล้ว นะครับถ้าใครที่ อยากจะรู้ว่าโรคไหม้หรือโรคเน่าคอรวงเป็นยังไงนะครับกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้ผมเคยทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับก็สามารถใช้สารเคมีตัวนั้นบวกไปด้วยเลยแล้วก็สามารถป้องกันกำจัดโรคไหม้ได้ด้วย สารเคมีที่มีชื่อสามัญต่างๆที่พี่ติเล็กพูดถึงนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีเกษตรทั่วๆไปหรือว่าจำไม่ได้จดไม่ได้นะครับลองไปดูที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอของผมนะครับจะมีรายละเอียดไว้ให้นะครับช่วงท้ายเนี่ยพี่ติเล็กมีอะไรจะฝากสักนิดนึงไหมครับ
ตอนนี้อากาศหนาวพี่ อ่าโรคระบาดกลุ่มเชื้อราหรือแบคทีเรียเนี่ย อาจจะมีมารบกวน ในหลาย ๆ พื้นที่ ก็ ต้องอ่าเข้าไปดูเนาะว่าใบมันเป็นแผลเป็นอะไรไหม ถ้ามันมีอาการผิดสังเกต ก็ควรจะต้องไปสอบถามร้านเคมีเกษตรนะครับ ที่ที่อยู่ข้างๆบ้านนะเนาะว่าเขามีสารตัวไหนที่ฉีดยับยั้งหรือ ฉีดป้องกันไม่ให้มันเกิดโรค
อ่าโอเคนะครับถ้าอย่างนั้นวันนี้คลิปวิดีโอของผมก็คงจบเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
วัดยอดรักพี่
คือมาดูแปลงเกษตรแล้วก็จะไปดู เพลงลูกทุ่งด้วยยอดรักสลักใจ
อ้าว พี่มาถึงนี่แล้ว
โอเค
ก็ต้องไป
ห่างไกลไหม
ผมนี่แฟนพันธุ์แท้เลยนะ
ยอดรักมีเพลงเพลงได้
จะสักเพลงไหมพี่ ฮะ ขอบคุณแฟนเพลงอะไรเงี้ย
อ่า อ้าว
<laughs>
ห้ามเกินหกคำนะครับว่ามันผิด ลิขสิทธิ์
เอาแค่นี้แหละพี่พอละ <laughs>
โอเค